อ้อยแปลงเดียวกัน แต่ ฝั่งหนึ่งโตสวยงามเขียว อีกฝั่งหนึ่งเหลือง ไม่โต เราจะไปหาสาเหตุและวิธีแก้ไขปัญหากัน ไปดูกันเลยครับ ก็ปุ๋ยก็ใส่ไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะวัดเลย ค่า พี เอช ประมาณ ห้าจุดห้า นะครับ ค่าปุ๋ยจะวัดค่าปุ๋ยนะครับ ค่าปุ๋ยอยู่ประมาณเลขสามนะครับ ปุ๋ยก็ถือว่ามีนะครับปานกลาง ครับ จากช่องรถขุดโคกนาอุดรสอนทำ YouTube และแฟนเพจนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ไร่อ้อยนะครับ ไม่ใช่ไร่อ้อยคอยรักนะครับ ไร่อ้อยอยู่ข้างโคกหนองนาของเรานี่แหละ เป็นแปลง ที่ เขาจำไว้นะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ที่ของเรา เราก็ ทำการปลูกอ้อยไปเมื่อปีที่แล้ว แปลงนี้จะเป็นแปลงอ้อยตอนะครับ เป็นตอสอง แต่ว่าปัญหาหลักๆเลยของของที่แปลงนี้ก็คือ ดินจะไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ แล้วก็น้ำจะระบายไม่ค่อยดีนะครับ น้ำจะขัง ก็จะมีปัญหา ก็เดี๋ยว ผมจะให้เพื่อนๆดูสังเกตอ้อยนะครับ อ้อยทางด้านขวามือเนี่ยจะเขียวแบบสวยงามเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย อ้อยต่อพอได้ แต่ว่าค่อนข้างจะห่างไปนิดนึงนะครับ ก็แต่ว่าจะได้เรื่องขนาดของลำนะครับลำจะใหญ่ ลำจะใหญ่ แต่ว่า จำนวนลำจะน้อยไปหน่อยนะครับ ก็จะสังเกตว่า มันจะมีช่วงทางด้านเวิ้งตรงนี้นะครับ อยู่ประมาณผมว่าสองไร่อะ ที่ว่าประมาณสองไร่ครับ ที่ว่าอ้อยมันจะไม่โตจะออกเหลืองๆนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาหาสาเหตุกันนะครับ ก็ที่ผมวิเคราะห์ไว้เบื้องต้นก็คือดินดินน่าน่าจะไม่ดีนะครับ ดินน่าน่าจะเป็นกรดหรือเป็นด่าง แต่ว่าปุ๋ยเนี่ยไม่น่าจะขาดนะครับ เพราะว่า ผมเพิ่งเพิ่งใส่ไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ปุ๋ย ก็ใส่ไป ไร่ละประมาณสี่สิบกิโลนะครับ ไร่หนึ่งเกือบสอบ ใจจริงใจจริงตั้งใจไว้ว่าจะใส่ไร่ละสอบแหละครับ แต่ว่าคนหว่านหว่านไม่ถึงนะครับ ก็หว่านได้ตกเฉลี่ย ไร่ละสี่สิบโลนะครับ ก็จะมี ฉีดขี้หมูไปหนึ่งรอบนะครับ เมื่อตอน ต้นปีนะครับ แล้วก็ฉีดยูเรียไปหนึ่งรอบ ฉีดยูเรียหนึ่งรอบ แล้วก็ฉีดขี้หมูไปหนึ่งรอบนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะได้ใส่ ใส่ยูเรียอีกครับ รอให้ฝนซาซาสักหน่อยก่อนครับ ฝนมันตกทุกวันเลย เดี๋ยวเราจะมาหาสาเหตุกันนะครับ ที่ผมวิเคราะห์ไว้ก็คือ ดินน่าน่าน่าจะเป็นกรดเป็นด่างนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ ทำการหาสาเหตุกันนะครับ โดยเครื่องวัดตัวนี้นะครับ เครื่องวัดคุณภาพดินนะครับ ก็คือสั่งมาจาก Lazada นะครับ ราคาน่าจะสองเก้าเก้าหรือสามเก้าเก้าหรือร้อยเก้าเก้านี่แหละจำไม่ได้สั่งมานานแล้ว ก็จะมีสามขาแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะวัด ทางด้านอ้อยที่มัน แบบว่าสวยงามก่อนนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเดินได้หรือเปล่า ว่าฝนมันตกนะครับ กลัวจะลม เป็นดินทรายจะแน่นนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นผมจะวัดดูอ้อยก้อนนี้ก่อนครับ สูงประมาณ สองเมตรได้นะครับ ท่วมหัวเลย วัดปลายมันนะครับ ก็เดี๋ยวจะวัดไปที่โคนอ้อยเลยนะครับ นี่ครับ โดยการปักลงไปในดินนะครับ ปักลงไปในดิน ปักลงไปในดินแล้วก็วัดค่า พี เอช มาทางด้านขวานะครับ ก็ ค่า พี เอช นี่อยู่ประมาณ ห้าจุดแปด นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยววัดค่าปุ๋ยนะครับ ค่าปุ๋ยอยู่ประมาณสามนะครับ ก็ถือว่าปุ๋ยประมาณปานกลางนะครับ ประมาณเลขสาม ก็ <coughs> เดี๋ยว เราจะทำการ ทำความสะอาดนะครับ ก่อนที่จะไปวัด เดี๋ยว ผมจะวัด อ้อยนะครับ ส่วนที่ ส่วนที่มันไม่โตนะครับ ส่วนที่มันเหลืองนะครับ จะวัดให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คือการจะวัดได้เนี่ย ดินต้องมีความชื้นนะครับ เพราะว่า ถ้าดินแห้งเลยเนี่ย มันมันไม่ได้นะ วัดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดตรงที่อ้อยมันไม่ค่อยโตแล้วกันครับ จะได้หาสาเหตุแบบชัดๆนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ แต่ว่าข้ามไปไม่ได้นะครับ ดินมันเละ อึ๊บ จม จมพี่น้อง ข้ามไม่ได้ อึ๊บ เอาแถวนี้แล้วกันครับ แถวนี้ไม่ค่อยโตเลย เดี๋ยว อ้อยไม่ค่อยโตนะครับ แถวนี้ จะวัดดูนะครับ อืม ค่า อืม ค่า พี เอช นะครับ อยู่ประมาณ ห้าจุดสาม นะครับ นี่ดูครับ ค่า พี เอช อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสาม ห้าจุดสี่ ค่าปุ๋ยนะครับ ค่าปุ๋ยประมาณอยู่เลขสอง ค่าปุ๋ยค่อนข้างจะเข้มข้นเลยนะครับ แสดงว่าปุ๋ยเนี่ยมันเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าพืชเนี่ย ปุ๋ยที่ผมให้ไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ถือว่าเยอะเลย ก็ มันยังเหลืออยู่เท่าเดิมนะครับ ประมาณเนี้ย แสดงว่าพืชเนี่ยไม่ไม่สามารถจะดูดซึมเอาเอาอาหาร พวกแร่ธาตุอาหารไปใช้ได้นะครับ เพราะว่าค่าค่า ค่า พี เอช มันอยู่ที่ ห้าจุดสี่ ไม่เหมาะสมแก่การปลูกพืชนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปวัด จุดอื่นให้ดูอีกทีครับ เพื่อเป็นการค่าเฉลี่ยนะครับ เพื่อบางทีมัน เดี๋ยวเราจะมาดู ดูช่วงที่อ้อยแบบไม่ไม่ค่อยโตแล้วก็อ้อยเหลืองนะครับ เพื่อให้มันชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดตรงนี้แล้วกันครับ เหยียบไม่เข้านะครับ เราต้องทำความสะอาดก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดินหา หาจุด มาไกลๆกันก่อนนะครับมันใกล้กันเกินไป เดี๋ยวเอาตรงไหนดี เอาแถวที่อ้อยมันเหลืองๆแล้วกันครับ เอาตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ เอาได้แล้ววัดตรงนี้แล้วกันครับ ก็สังเกตว่า อ้อยตรงนี้นะครับ ช่วงเนี้ยมันจะไม่ค่อยโตนะครับ ตอนนี้สูงยังยัง ประมาณเมตรเดียวเองนะครับที่จริงอ้อยมันควรจะประมาณสองเมตรกว่าแล้วนะครับ ก็ปุ๋ยก็ใส่ไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะวัดเลย ค่า พี เอช อยู่ที่ราวๆเท่าไหร่ครับ หกเอ้ย ประมาณ ห้าจุดห้า นะครับ ค่าปุ๋ยจะวัดค่าปุ๋ยนะครับ ค่าปุ๋ยอยู่ประมาณเลขสามนะครับปุ๋ยก็ถือว่ามีนะครับปานกลาง ก็ถือว่า สรุปก็คือ ดินมันจะเป็นมีความเป็นกรดนะครับ คือหมายถึงว่าดินเปรี้ยวนะครับ ดินมีความเป็นกรด มันทำให้พืชไม่ไม่สามารถจะจะดูดซับธาตุอาหารที่จำเป็นไปใช้ได้นะครับ แต่ว่าตรงกันข้ามพืชเนี่ยจะ ดินจะปล่อยแร่ธาตุอาหารที่พืชไม่ต้องการ ออกมานะครับ ให้ให้พืชแทนนะครับ ก็มันจะมีกรดพวก ธาตุอาหารรองที่ว่าเกินความจำเป็นของพืชนะมันจะปล่อยออกมาครับก็จะมี เวิร์งนี้นะครับประมาณสองไร่ การแก้ปัญหานะครับ วิธีแก้ปัญหาก็คือ ตามสไตล์ของผมแล้วกันครับผมไม่อยากจะพูดถึงคนอื่นนะครับเพราะผมก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งอะไรมากมายนะครับ ก็เอาเป็นตามสไตล์ของผมแล้วกันที่ผมคิดไว้ ก็คือจะจะต้องพักดินแปลงนี้นะครับ พอหลังจากตัดอ้อยเสร็จเนี่ยผมจะตัด ตัดอ้อยเสร็จแล้วผมจะ จะหว่านปอเทืองนะครับตัดอ้อยเสร็จประมาณเดือน เดือนธันวา หว่านปอเทืองไป แล้วก็ไถกบ หว่านหว่านปอเทืองหรือว่า หรือว่า ถั่วเขียวก็ได้นะครับ แล้วก็เพื่อไถกบเป็น เป็นเพิ่มเติม อินทรีย์วัตถุนะครับลงไปในดิน เติมอินทรีย์วัตถุลงไปในดินแล้วก็ พอถึงเดือนประมาณมีนาหรือเมษานะครับผมก็จะปลูกมันนะครับ ก็จะปลูกมัน ปลูกมันไป หนึ่งฤดูกาลนะครับ ปลูกมันไปเพราะว่า ถึงฤดูกาลเก็บเกี่ยวมันก็จะไปชนอีกรอบหนึ่งครับประมาณมีนาเมษานะครับ พอหลังจากเก็บเกี่ยวมันเสร็จผมก็จะหว่านปอเทืองหรือว่า หรือว่าถั่ว ถั่วเขียวอีกบำรุงดินอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะได้ทำการปลูกอ้อยเดือนตุลาอีกทีนะครับ ก็จะทำการพักดินรวมๆแล้วก็จะราวๆหนึ่งปีนะครับ หนึ่งปีกว่าๆถึงสองปีหมายถึงว่าพักอ้อยไปสองฤดูกาลนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อ ก็ ส่วนอ้อยสามร่องเนี่ยที่มันขึ้นต่ำๆนี้ก็คือมันจะเป็น อ้อยยักษ์นะครับที่ผมมาปลูกไว้ คือใช้ไมโครคุยปลูกไว้ตอนหน้าฝนนะครับ ปลูกได้น่าจะได้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับก็ขึ้นประมาณนี้ ก็พอดีฝนตกแรงนะครับน้ำเซาะร่องไป เซาะเซาะร่องไปก็เลยจะแลแลดูเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็ ดู ฝากติดตามอีกทีนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการ แก้ปัญหาให้ดูอีกทีนะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ย ผมจะแก้ปัญหาเบื้องต้นโดยการ ใช้ ไอตัวปรับสภาพดินมาหว่านก่อนนะครับเผื่อช่วยดูแล้วก็จะให้เป็นอาหารทางใบนะครับ จะเป็นใช้แบบว่ายูเรียนะครับมามาฉีด น้ำหมักปุ๋ยยูเรียมาฉีดพ่นทางใบลองดูก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาได้หรือเปล่านะครับจะทำให้พืช ฟื้นตัวขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้ก็ต้อง ปล่อยไปตามสภาพนะครับ ก็อยู่ประมาณสองไร่นี่นะครับที่มันไม่โตนะครับ ก็สรุปสรุปที่ผมสรุปไว้ก็คือเป็นเป็นที่ดินนะครับ